ในสภาพสังคมที่เร่งรีบในปัจจุบัน ทำให้ขนมไทยหลายชนิดมีวิธีการที่ซับซ้อนและใช้เวลานาน จึงทำให้ไม่เป็นที่นิยมทำเหมือนในอดีต ขนมไทยหลายชนิดจึงมีการดัดแปลงทำให้ง่ายขึ้น และนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วยในการผลิต ซึ่งการเปิดรับการผสมผสานกับชาติอื่นๆยังเกิดขึ้นอยู่เสมอ ทั้งยังมีการเพิ่มคุณค่าด้านโภชนาการ และการปรับเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะกับยุคสมัยอยู่ตลอดเวลา ในปัจจุบันที่เต็มไปด้วยมลภาวะและโรคภัยต่างๆ ทำให้ผู้คนหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพกันมากขึ้น ขนมไทยหลายชนิดจึงลดปริมาณน้ำตาลให้น้อยลง และเพิ่มส่วนผสมที่มีคุณค่าทางโภชนาการอื่นๆลงไป เช่น งา ชาเขียว พริกไทยดำ และสมุนไพรต่างๆ การผสมผสานระหว่างขนมไทยและขนมต่างชาตินั้นมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยเริ่มดัดแปลงมาจากขนมโปรตุเกส เช่น ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ที่เราคุ้นเคยกัน และขนมอีกหลายชนิดต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ ทำให้ผู้คนคุ้นเคยกับสูตรอาหารจากทั่วโลก จึงเกิดการดัดแปลงผสมผสานต่างๆ และเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายทั้งในด้านวัตถุดิบ กรรมวิธีจนไปถึงรูปลักษณ์ภายนอก ที่ทำให้ขนมไทยนั้นมีความหลากหลายมากขึ้น ด้วยข้อจำกัดของธรรมชาติ และพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนไป จึงทำให้บรรจุภัณฑ์แบบดั้งเดิมนั้นที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติลดปริมาณลง ในปัจจุบันบรรจุภัณฑ์จึงถูกทดแทนด้วยการใช้เทคโนโลยีและวัสดุสมัยใหม่เพื่อสะดวกต่อการเก็บรักษา และยืดอายุขนมได้นานยิ่งขึ้น รวมทั้งเน้นการออกแบบที่สวยงามเพื่อเพิ่มมูลค่าในการขายอีกด้วย แม้ว่าขนมไทยจะพัฒนาไปมากแค่ไหน แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้เป็นมรดกของไทยอย่างยิ่ง ถ้าวันนี้นึกอยากกินขนมอะไรสักอย่าง อย่าลืมนึกถึงขนมไทยกันนะคะ